สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมนอยจาก Superior Decor นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับติดตั้ง Interior Film หรือฟิล์มตกแต่งภายในของเรานั่นเองนะครับผมก็อุปกรณ์มันจะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานเลยครับที่ทุกบ้านก็น่าจะมีอยู่แล้ว แล้วก็บางอันก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันดับแรกเลยตัวนี้จะเป็นตลับเมตรนะครับ ตลับเมตรนี่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับวัดว่า สมมุติโต๊ะตัวนี้นะครับความยาวเท่าไหร่นะครับหรือกำแพงด้านหลังผมความยาวเท่าไหร่นะครับเราก็จะสามารถคำนวณออกมาได้ว่าเราจะต้องซื้อฟิล์มเท่าไหร่ใช้ฟิล์มเท่าไหร่และตัดฟิล์มเท่าไหร่อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับตัวตลับเมตรก็จะเป็นไซส์เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับก็แนะนำว่าเอาตัวที่มันดีหน่อยเพราะว่าตัวมิลหรือตัวเซนติเมตรบางทีมันจะคลาดเคลื่อนกันได้นิดนึงนะครับผมสำหรับตัวที่สองนะครับก็เป็นถุงมือนะครับถุงมือช่างนะครับแนะนำว่าเป็นถุงมือที่ขนน้อยนะครับแต่ตัวนี้ผ่านการใช้งานมาเยอะมันก็เลยจะมีขุยบ้างนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีขุยเลยเนี่ยจะดีมากๆเลยเพราะว่าเวลาเราลอกฟิล์มติดฟิล์มเนี่ยมันจะไม่มีเศษอะไรลงไปข้างหลังของฟิล์มเลยนะครับมีประโยชน์ยังไงสำหรับถุงมือนะครับบางทีเราต้องรีดขอบโต๊ะอย่างนี้ครับบางทีเรารีดขอบโต๊ะถ้ารีดด้วยมือเปล่านิ้วเปล่าเนี่ยมันจะค่อนข้างจะฝืดแล้วก็จะเจ็บแล้วก็จะมีแรงเสียดทานที่เกิดความร้อนนะครับบางทีเราไปติดโต๊ะไม้เนี่ยบางทีเราก็เจอเสี้ยนไม้นะครับถ้าเราใส่ตัวนี้ก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับในการรีดสารรีดขอบมุมต่างๆนะครับผมต่อมาขาดไม่ได้เลยคือมีดคัตเตอร์ครับงานจะสวยหรือไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับมีดคัตเตอร์เลยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าใบมีดคัตเตอร์ไม่คมนะครับก็จะทำให้การตัดฟิล์มเนี่ยมันจะไม่เนียบนะครับมันจะเป็นขยักขยักขยักเงี้ยถ้ามันไม่คมนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ของที่บ้านได้เลยแต่ว่าแนะนำให้คมก็คือหักใบมีดก่อนนะครับแต่ตัวนี้พิเศษเลยก็คือสำหรับช่างติดตั้งฟิล์มเพราะว่าเวลาบางทีซอกฟิล์มที่นิ้วเราไม่สามารถเข้าไปได้เราจะใช้ตูดคัตเตอร์ในการดันฟิล์มเข้าไปได้นะครับนี่อันนี้นะครับสำหรับคัตเตอร์คัตเตอร์ก็แนะนำว่าให้จับแบบนี้นะครับมันสามารถควงสวิงได้หลายหลายทิศทางนะครับถ้าเราจับแบบนี้มันก็ มันจะไม่ค่อยได้นะครับถ้าอย่างนี้ก็จะพลิ้วไหวเลยนะครับผมต่อมานะครับผมก็จะเป็นแปรงรีดนะครับสำหรับใครที่ไม่มีใบมีดคัตเตอร์ด้านท้ายแบบนี้นะครับสามารถใช้แปรงรีดในการเสาะเข้าไปในร่องต่างๆในมุมต่างๆที่มันแคบๆอย่างนี้ได้นะครับเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณไม่แพงนะครับถ้าเป็นทั่วไปก็อยู่หลักสิบนะครับก็รีดเข้าไปเลยแล้วฟิล์มของเรารีดอากาศง่ายมากเพราะว่าด้านหลังของฟิล์มเราเนี่ยจะเป็นกาวตารางนะครับถ้ากดยังไม่แรงพอเนี่ยกาวจะยังไม่แตกตัวเพราะฉะนั้นสามารถรีดอากาศออกไปได้เป็นอย่างดีครับผมตัวต่อมาจะเป็นแปรงรีดขนแกะนะครับตัวนี้จะมีไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะหนาแล้วก็จะแข็งขึ้นมาหน่อยเอาไว้สำหรับติดฟิล์มหน้าฟิล์มใหญ่ๆนะครับผมเวลาติดฟิล์มสมมุติเราติดไปบนกำแพงนะครับเราจะใช้แปรงตัวเมื่อกี้น้ำหนักกดมันไม่ค่อยมีนะครับแต่ถ้าใช้ตัวเนี้ย น้ำหนักกดมันจะมีเยอะกว่าแล้วมันก็จะทำให้ติดตั้งฟิล์มได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับผมไอตัวนี้ก็ สำคัญมากๆนะครับสำหรับตัวแปรงขนแกะนะครับแต่ถ้ามีหรือไม่มีก็ได้แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ตัวนี้แต่ว่ากดแรงหน่อยนะครับส่วนต่อมานะครับจะเป็นไม้บรรทัดชนิดพิเศษนะครับขนาดสองมิลนะครับก็เป็นการตัดถ้าเราอยากได้สองมิลเราก็ตัดเป็นสองมิลแบบนี้เลยปึ๊บตลอดทั้งแนวนะครับ ตลอดทั้งแนวแล้วก็ด้านสี่มิลตลอดทั้งแนว ลงแบบนี้เลยนะครับก็จะทำให้การตัดอย่างเงี้ย ปื๊ดง่ายหรือต้องการขอบไว้สี่มิลปึ๊บง่ายนะครับไว้ทำ under ของฟิล์มชิ้นถัดไปนะครับ ต่อมาเป็นตัวแปรงรีดซิลิโคนนี้สำคัญไหมก็แล้วแต่ครับว่า อยากให้สวยหรือไม่สวยหรือปานกลางก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นแปรงรีดซิลิโคนนะครับเอาไว้สำหรับเข้ามุมนะครับผมสมมุติว่ามุมโต๊ะหรือมุมตรงพื้นของเรานะครับมันมีคิ้วอะไรเงี้ยเราก็ยิงซิลิโคนไปแล้วเราก็เอานิ้วปาดใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่าบางทีมันกัดนิ้วเราด้วยแล้วบางทีก็ไม่สม่ำเสมอนะครับเรายิงซิลิโคนไปปกติเลยแล้วเราก็ปาดด้วยตัวแปรงอันนี้เลยนะครับมันก็จะเสมอเรียบกันทีเดียวเลยนะครับผม อ่าต่อมาตัวนี้เป็นลูกกลิ้งนะครับผมแต่ลูกกลิ้งของเราจะพิเศษนิดนึงมันจะมีร่องร่องเขี้ยวฟันตรงนี้ด้วยนะครับก็คือมันจะทำให้ยึดเกาะกับฟิล์มได้ดีขึ้นนะครับตัวนี้เอาไว้สำหรับฟิล์มต่อกันนะครับแล้วต่อกันไม่สนิทเราก็เลยเอาตัวนี้กดลงไปนะครับเป็นการรีดนะถ้าเราจะใช้มือเราก็ใช้ได้แต่ถ้าเราต้องใช้รูดไปหลายๆผนังเนี่ยมือเราก็น่าจะเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้รีดง่ายๆเลยครับฟองอากาศมันก็จะออกไปด้วยแล้วฟิล์มที่มันไม่สนิทกันมันก็จะสนิทกันพอดีนะครับผมตัวต่อมาสำคัญเหมือนกันถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ฟุตเหล็กที่บ้านได้นะครับในการตัดฟิล์มแต่อันนี้จะเป็นของช่างเรานะครับจะเป็นไม้บรรทัดไว้สำหรับตัดฟิล์มเลยฟิล์มของเราหน้ากว้างหนึ่งเมตรยี่สิบสองเซนนะครับไม้บรรทัดตัวนี้ยาวหนึ่งเมตรสามสิบเซนนะครับเพราะฉะนั้นจะยาวกว่าหน้าฟิล์มจะทำให้การตัดฟิล์มง่ายขึ้นนะครับและด้านหลังของอุปกรณ์นี้จะมีเขี้ยวเล็กน้อยนะครับเอาไว้ยึดเกาะกับฟิล์มไม่ให้ไม้บรรทัดมันขยับเวลาเราตัดนะครับผม นี่ครับ อุปกรณ์ช่างก็มีดังนี้นะครับผมถ้าบ้านใครไม่มีก็ ลองประยุกต์ใช้นะครับสำหรับคัตเตอร์เนี่ยหาได้ตัวแปรงหาได้ตัวนี้หาได้แล้วก็ไม้บรรทัดหาได้แค่นี้ก็สามารถติดตั้งฟิล์มเองที่บ้านได้แล้วครับผมเราก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ทางช่องทางเพจนะครับ Superior Decor นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยชอบลายไหนแบบไหนเราสามารถตัดขายเป็นเมตรได้บ้านของคุณใช้ประมาณห้าเมตรสิบเมตรอะไรเงี้ยผมสามารถตัดออกมาได้แล้วก็จะส่งให้คุณได้นะครับผมการติดก็ง่ายมากๆนะครับผมด้านหลังเราจะมีกาวในตัวไม่ต้องทากาวเหมือนวอลเปเปอร์นะครับสมมุติซื้อฟิล์มมานะครับแล้วเราก็ลอกฟิล์มออกเลยเหมือนเราแปะสติกเกอร์ให้ลูกเลยครับผมมันง่ายขนาดนั้นเลยครับตอนนี้นะครับผมเนี่ยครับลอกมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ติดลงไปครับสมมุติว่าโต๊ะนี้มันได้ขนาดได้เหลี่ยมได้สันและเรียบร้อยนะครับเราก็ติดลงไป mark หัวนิดนึงปุ๊บนิ้วรูดปั๊บนะครับ รีดสันต่อไปนี่อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ปล่อยฟิล์มให้เป็นธรรมชาตินะครับ ปัดอย่างนี้ ปิดซ้ายปิดขวา ปิดซ้ายปิดขวา ซ้ายปิดขวา อันนี้โต๊ะถ้าสมมุติว่าทั้งเต็มหน้ามันก็กลายเป็นว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะหินอ่อนแล้วนะครับผม ก็การติดฟิล์มมันง่ายขนาดนั้นเลยครับผม แล้วก็การตัดฟิล์มไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าด้านหลังของเราจะมีเป็นเซนติเมตรบอกเลยนะครับ ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบอกนะครับผม อ่า โอเคสำหรับการแนะนำอุปกรณ์การติดตั้งฟิล์มก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆชอบลายไหนแบบไหนนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ หรือสงสัยปัญหาการติดตั้งตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้เราด้วยนะครับ Superior Decor นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปจะเป็น อี พี อะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ